Welcome to S E Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่ง นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะแขกรับเชิญของเราค่ะ อาจารย์กิ๊กนันนภัทรโตพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ยุนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะคุณผู้ฟังด้วยเนาะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระความรู้นะคะที่เรานำมาฝากกันนะคะ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆนะคะ ให้กับคุณผู้ฟังนะคะ ทุกท่านทราบนะคะ คือในเดือนนี้เดือนกันยายนนะคะ เรามีวันสำคัญนะคะ เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็คือวันพิพิธภัณฑ์ไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งรัฐบาลนะคะได้ประกาศให้วันที่ สิบเก้า กันยายนของทุกปีนะคะ เป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทยค่ะ ซึ่งได้ประกาศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่ทรงเล็งที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญของพิพิธภัณฑสถาน โดยโปรดเกล้าให้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานหอคองคอเดีย ขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเรานะคะ ได้ร่วมจัดกิจกรรมเนื่องในวันพิพิธภัณฑ์ไทยด้วยนะคะ น้องกิ๊ก
อืม
ในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กันยายนค่ะ ภายใต้แนวคิด Sound of Science นะคะ แปลเป็นไทยก็คือ
อ่ะเสียงของวิทยาศาสตร์นั่นเอง
ค่ะ โดยกิจกรรมนะคะ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ อาทิเช่น กิจกรรมเสียงจากธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงนก ฟังเสียงแมลงนะคะ กิจกรรมสนุกกับเสียง แอบฟังเสียงสัตว์ป่านะคะ จากโซน Fun Forest ภายในนิทรรศการเมืองเด็กนะคะ รวมถึงการประดิษฐ์ของเล่นกลองป่องแปงนะคะ แล้วก็กิจกรรมเสียงหรรษาผ่านการแสดงทางวิทยาศาสตร์หรือว่า Science Show นั่นเองนะคะ
ก็ตรงตามธีมเลยเนาะ Sound Science ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านทางเสียงต่างๆนั่นเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรานะคะ นอกจาก จะให้บริการเรื่องของท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะ นิทรรศการที่เป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เราก็ยังมีวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับด้านของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่แล้ว
นะคะ ซึ่งที่อาคารสี่ของเรานะคะ มีนิทรรศการซึ่งกิจกรรม Sound of Science ที่เราจะจัดนี้นะคะ ก็จัดภายในนิทรรศการเช่นเดียวกันนะคะอย่างชั้นสี่
อืม
อาคารธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ เอ่อ ปกติแล้วเราจัดแสดงนิทรรศการถาวรในเรื่องของขุมทรัพย์โลกสีเขียวนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนั้นนะคะ ในนิทรรศการนี้ก็จะมีเรียนรู้เกี่ยวกับนกนะคะ ฟังเสียงนกในธรรมชาติ และอาจจะมีให้ทายด้วยนะคะว่า เอ๊ะ มีเสียงนกกี่ชนิดนะคะ เรียนรู้นกบ้านนกป่านะคะ แล้วก็อาจจะมีใบงานนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
อ่าน่าสนใจ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่ชั้นห้าของเรานิทรรศการโลกของแมลง ก็จะมีการทำกิจกรรมนะคะ ฟังเสียงแมลงด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีเรื่องของความถี่ของเสียงที่สัตว์รับรู้ได้นะคะ ความดัง เอ่อ ความดังเสียงของสัตว์นะคะ แล้วก็ เอ่อ จัดแสดงแมลงพร้อมให้ความรู้จากแหล่งกำเนิดเสียงของแมลงด้วยนะคะ และที่ชั้นหกอย่างที่เราเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในโซน Fun Forest นะคะ ก็จะมีแอบฟังเสียงสัตว์นะคะ ในนิทรรศการ แล้วก็ประดิษฐ์กลองป่องแป่งนะคะ ที่ชั้นหกนะคะ แล้วก็การแสดง Science Show นะคะ เรื่องเสียงค่ะ กิจกรรมเสียงหรรษา ก็จะอยู่ที่ชั้นเจ็ดค่ะ อาคารสี่นะคะ โดยจัดแสดงวันละสองรอบ ก็คือรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็รอบเวลา สิบสอง อ่า สิบสี่นาฬิกานะคะ เอ่อ จำกัดผู้ชมไม่เกิน ห้าสิบ คนต่อรอบนะคะ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจก็จะเข้าอาคารสี่ก็ซื้อบัตรชมนิทรรศการนะคะ ตามปกติค่ะ เด็กราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ผู้ใหญ่ราคา สามสิบ บาท สามารถเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งวันเลย แล้วก็ร่วมกิจกรรมพิเศษนี้ได้ฟรี โดยไม่ต้อง อ่า จ่ายค่าอะไรเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่เรานำมาประชาสัมพันธ์นะคะ ให้รับทราบนะคะ โดยทั่วกัน ถ้าหากว่าสนใจก็อย่าลืมนะคะ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนนี้ค่ะ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเลยนะคะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลองวันพิพิธภัณฑ์ไทยแล้วเนาะยังถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะจะได้เที่ยวอ่าหลายๆที่เป็นธีมงานเป็นการเที่ยวแบบมีธีมเนาะ
ใช่ค่ะ หลายๆพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่ร่วม จัดกิจกรรมนี้นะคะ เขาก็อาจจะมีการนำเสนอนะคะ ในธีมของเสียงเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นรูปแบบอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถ อ่า ท่องเที่ยวตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆได้นะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มมีการประชาสัมพันธ์กันมาบ้างแล้วนะคะ ก็ลองติดตามดูได้นะคะ
อ่ะ
ใครไม่สะดวกไปที่ไหนนั่งรถไฟฟ้ามาที่เอกมัยแล้วมาที่เราก็ได้นะคะ
อ่าใช่อย่าลืมว่าทางนี้เราก็มีงานที่ถือว่าร่วมเฉลิมฉลองเหมือนกันในธีมเดียวกันเนาะและที่สำคัญถึงแม้จะไม่อยากมา
ค่ะ
บี ที เอส เราก็ยังมีที่จอดรถด้วยนะพี่หยุน
ค่ะ
เออสะดวกสบายอืม
ขับรถมาก็สะดวกนะคะ เรามีที่จอดรถโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะที่จอดรถรับได้เป็นร้อยคันนะคะ
ใช่ เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าฟรีแถม บัตรเข้าชมนิทรรศการก็ราคาถูกอีกด้วยเนาะเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานราชการที่บริการประชาชนจริงๆเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่เราไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนะคะ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะคะใครที่ยังไม่เคยมาก็มาใครที่มาแล้วก็ถือว่ามาดูของใหม่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองอ่าวันพิพิธภัณฑ์ไทยในธีม Sound of Science นั่นเอง
ใช่ค่ะ เดือนที่แล้วมาดูดาวแล้ว เดือนนี้มาดูอีกก็ได้นะคะ เพราะว่าภาพยนตร์เราเปลี่ยนเรื่องไปแล้วด้วย
อ่าใช่หลายๆคนคงทราบเนาะว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพหรือว่าใครที่อาจเคยมาไม่กี่ครั้งแต่น่าจะจำได้ว่าในช่วงการแสดงดูดาวของเราเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นการดูดาวโดยการบรรยายสดซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ไม่กี่ที่เท่านั้นนะคะที่บรรยายสดหลายคนไม่ทราบโดยคนแรกที่เขาเรียกว่าเป็น โอ จี Original ก็คือแน่นอนท้องฟ้าจำลองแห่งแรกของเมืองไทยก็คือท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเอกมัยนั่นเองซึ่งอีกไม่นานเราก็จะเฉลิมฉลองครบรอบหกสิบปีแล้วนะ
เย
อายุก็ไม่น้อยแล้วนะจะแซยิดอยู่แล้ว
้
<laughs> อ่าใช่และอีกครึ่งหนึ่งค่ะหลายๆคนก็คงทราบนั่นก็คือการชมภาพยนตร์สารคดีเต็มโดมอ่า
ของเราเต็มโดมเลยนะคะ
ซึ่ง ใช่ของเราเต็มโดมเนาะซึ่งเดือนที่อ่าเดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาคมอ่ะอ่าที่ผ่านมานะเรานำเสนอเรื่อง Back to the Moon for Good กลับไปดวงจันทร์กันเถอะซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองการกลับไปดวงจันทร์ของมนุษยชาติกับโครงการ Artemis วันของ NASA ด้วยเนาะหลายคนอาจไม่ทราบว่ามันผ่านมาเกือบหกสิบปีแล้วที่ครั้งสุดท้ายที่มนุษย์ขึ้นไปยืนดวงจันทร์นะครั้งนี้ตอนนี้ NASA ก็ได้ส่งโครงการระยะยาวนะโครงการแรกคือ Artemis วันกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งเราก็นำเสนอเรื่องกลับไปดวงจันทร์กันเถอะไปตลอดเดือนสิงหาคม
เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ
ใช่แล้วแต่ว่าเดือนนี้ค่ะเดือนกันยายนอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแน่นอนก็ต้องเปลี่ยนเรื่องเนาะเดือนใหม่เราเปลี่ยนทุกเดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีการดูซ้ำเนาะใครที่มาเดือนที่แล้วมาเดือนนี้อีกได้เพราะว่าวันนี้เดือนนี้เรานำเสนอเรื่องจักรวาลอันเกรี้ยวกราดวิบัติการแห่งห้วงอวกาศ Violent Universe The Catastrophe of the Cosmos นั่นเอง
ดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดูเหมือนบนจักรวาลเนี่ย
อ่า
ใน ใน เขาเรียกอะไรนะ ในห้วงอวกาศนะคะ มีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อ่ะแน่นอนอย่างที่เขาบอกว่าจักรวาลไม่เคยหลับไหล The universe always expanding ก็คือ universe หรือว่าจักรวาลของเราเนี่ยขยับขยายขยื่นตลอดเวลาเกิดอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกๆมุมเลยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยเป็นหน่วยเล็กๆเนาะก็ไม่ไม่ทราบนั่นเองไม่รู้สึกอ่าแต่ว่าไงแต่ว่านอกจากจะมีดาวมีดาวฤกษ์มีดาวเคราะห์มีดวงจันทร์มีเบอร์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะกาแล็กซี่มีเนบิวลานู่นนี่นั่นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความสวยงามอย่างเดียวพี่หยุน อย่างที่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมากมายในจักรวาล แถมมันเป็นจักรวาลอันเกรี้ยวกราดด้วยนะ ก็คือเกิดเรื่องรุนแรงตลอดเวลา หลายๆคนคงทราบว่ามนุษย์เราไม่สามารถออกไปนอกอวกาศได้โดยไม่สวมชุดอวกาศนั่นเองเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าในอวกาศเนี่ยมันมีความรุนแรงอยู่หลายอย่าง ซึ่งสารคดีเรื่องนี้เนี่ยเป็นสารคดีภาพยนตร์ความยาว ยี่สิบห้า นาที จะนำเสนอเรื่องราวสุดแสนอันตรายในอวกาศ รวมถึงความสวยงามของดวงดาวท่ามกลางอวกาศสีดำสนิทมืดมิดที่ดูเงียบสงบ แต่ความเป็นจริงแล้วพี่หยุ่นคะ มันแฝงไปด้วยอันตราย ไม่ว่าจะเป็นรังสี
อืมค่ะ
การตายของดวงดาว หลุมดำที่น่ากลัว แล้วก็อุกกาบาต ซึ่งหลายคนพี่หยุ่นอาจพี่หยุ่นทราบไหมคะว่าทุกๆวันเนี่ยมันมีฝุ่นผงอุกกาบาตตกลงมาที่โลกตลอดเวลา
เราก็อาจจะไม่ทราบเพราะว่าถ้าถ้ามันไม่ใช่ก้อนใหญ่มากเนี่ยหรือว่าไม่มีใครไม่มีข่าวว่ามีการค้นพบหินอุกกาบาต
อืม อืม
แบบนี้ค่ะเราก็อาจจะไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในห้วงอวกาศของเรานะคะ
ใช่แล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีก้อนอุกกาบาตเนี่ยตกเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก มีวัตถุเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกตลอดเวลา เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเสียดสีแล้วก็ระเบิด หรือไม่ก็ระเหิดจากความร้อนเนี่ย
อาจจะไม่ถึงพื้นโลกใช่ไหมคะ
เมื่อเข้าใช่ค่ะ เมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกซึ่งมีสี่ชั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็น่าสนใจเนาะ อาจจะดูตื่นเต้นไปสักหน่อยสำหรับเด็กๆเนาะ แต่ว่าคุณผู้ชมท่านใดที่รู้สึกสนใจใคร่รู้ว่านอกจากความสวยงามของจักรวาลแล้วมันยังมีด้านมืด อ่ะ ก็สามารถมาชมกันได้ตลอดทั้งเดือนกันยายนในเดือนในปีนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะที่เรานำมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันในวันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงของสาระดีๆนะคะบทความที่เราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ค่ะน้องกิ๊กชอบทานช็อกโกแลตไหมคะก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงเรื่องโกโก้กันไปบ้างแล้วเนาะ
อ่าใช่ทั้งโกโก้เอยโกโก้บัตเตอร์เอย
โก ค่ะ
ใช่
ช็อกโกแลตก็มีบ้างเป็นเป็นบางช่วงบางตอนนะที่เราพูดถึงนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอ่อบทความจากเพจวิตามินดีของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเราค่ะที่เราหยิบยกมาฝากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช็อกโกแลต
อืมพูดถึง อ่าซึ่ง popular นะหลายท่านไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแอดมินเพจของเราเนี่ยถูก request อะไรต่างๆเข้ามามากมาย เพราะว่ามีทั้งคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยที่ทักมาถามคำถามเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็มี
ใช่ค่ะ
ถามการบ้านลูกก็มี
ค่ะ
อ่าแล้วก็ล่าสุดบทความนี้บทความเรื่องช็อกโกแลตที่พี่หยุนหยิบยกมาเนี่ยก็ popular เหมือนกัน มีนักอ่านจากต่างประเทศเข้ามาขอ request บทความนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วย
อืมแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะว่า
อ่า
ขนาดต่างชาติเนี่ยเขาเห็นเอ่อเป็นภาษาไทยบทความนี้เป็นต้องขออนุญาตอ่าแจ้งคุณผู้ฟังก่อนว่าบทความที่เรานำเสนอไปในเพจหรือว่าในเว็บไซต์นะคะเราทำบทความเป็นภาษาไทยนะคะซึ่งทางนักวิชาการของเราเนี่ยก็จะไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะจากหลายๆแหล่งข้อมูลนะคะแล้วมาเรียบเรียงนะคะให้เข้าใจได้ง่ายๆแล้วก็นำเสนอออกไปนะคะผ่านอินโฟกราฟิกนะคะสวยงามแบบนี้ค่ะค่ะ
ภาษาไทย อ่าเข้าใจง่ายดูง่ายใช่
ใช่ค่ะอย่างลูกค้าบางท่านเนี่ยก่อนหน้านี้อย่างเอ่อ ลูกค้าคนไทยนะคะ หรือว่าคนที่ชอบชอบเกี่ยวกับความรู้พวกนี้ค่ะ ก็จะถามมาเป็นระยะนะคะว่าเรื่องนี้อะไรยังไงนะคะ
อืม
หรือว่าเขาอาจจะต้องไปทำรายงานส่งนะคะ
ใช่
อย่างล่าสุดเนี่ยในใน
ใช่
inbox นะคะ ในกล่องข้อความของเพจเนี่ย ก็มีเขาปลูกต้นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาไม่แน่ใจว่านี่คือกัญชงหรือกัญชา
อ่า
ซึ่งแต่ว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำบทความเกี่ยวกับกัญชากัญชงความความต่างใช่ค่ะว่าเอ๊ะ
ความคล้ายความต่างใช่อ่า
สังเกตยังไงใบแบบไหนคือกัญชากัญชงแบบนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาเห็นเรานำเสนอด้านนี้ เขาเขาก็เลยส่ง รูปภาพนะคะมาถามเรานะคะว่าอันนี้คือต้นอะไรกันแน่แบบนี้นะคะ คือเหมือนกับพอรู้แล้วว่าอ่ะเรามีการนำเสนอสาระความรู้เขาก็เลย ติดต่อกลับมานะคะ อันนี้ก็ถือว่า เอ่อเรียกว่ามีความสนใจนะคะ
ใช
ได้รับความสนใจนะคะ
่ อืม
จากผู้ชมผู้ฟังนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงช็อกโกแลตกันดีกว่าค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ เมื่อกี้พี่หยุนถามบอกชอบช็อกโกแลตไหมส่วนตัวเลยไม่เฉยๆนะคะเป็นคนที่ อ่าเฉยๆกับช็อกโกแลตทานบ้างไม่ทานบ้างไม่ได้ไม่ได้มีความ อ่าอยากเป็นพิเศษแต่ว่าช็อกโกแลตเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นขนมหวานเป็น sweet เป็น treat ที่ถูกใจคน หลายช่วงวัยหลายวัฒนธรรมหลายชาติเลยเนาะ
เด็กๆส่วนใหญ่ชอบนะคะ
อืมส่วนใหญ่จะชอบกันใช่
ค่ะแต่พี่หญิงเคยซื้อช็อกโกแลตน้องกิ๊กซื้อแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้
อืม
แล้วก็ลืม แล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ไป
อืม
ซึ่งจริงๆเลยปกติแล้วเนี่ยช็อกโกแลตต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ที่ไม่ร้อนมากนะคะ
ค่อนข้างต่ำใช
ค่อน่ข้างต่ำเนาะ เพื่อให้คงสภาพอยู่เนาะ ทีนี้เนี่ยเคยเคยซื้อช็อกโกแลตไปแล้วใส่ในกระเป๋าไว้ มารู้ตัวอีกทีนึง อุ๊ยหยิบซองขึ้นมา อุ๊ย หลอมหลอมละลายเหลวรวมกันไปอยู่เป็นก้อนใช่ค่ะ
ละลาย เป็นก้อนใหม่
แล้วเราก็ทำยังไงทีนี้ เราอยากให้มันเป็นก้อนเหมือนเดิม ก็เอาไปใส่ตู้เย็น
อ่าแข็งแป๊ก
ค่ะ แล้วก็ออกมาทีนี้เวลาเปิดเนี่ย มันจะไม่สภาพเนี่ยจะไม่เหมือนกับตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆค่ะอ่ะอย่างสมมุติว่าบางครั้งเราซื้อแล้วเราทานเลย
ใช่
เราก็จะเห็นผิวช็อกโกแลตเงาเงา
ค่ะ
วาวๆสวยๆใช่ไหมคะรสชาติอุ๊ยหวานมันถูกใจ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่ เราทำละลายไปแล้ว อุณหภูมิสูงใช่ไหมคะละลายแล้วเราเอาไปใส่ตู้เย็นเอาออกมาเนี่ยสภาพไม่เหมือนเดิม ทีนี้ แต่ก่อนอะ สงสัยเหมือนกันนะว่ามันทานได้ไหม แต่ลองกัดชิมชิมนี่แล้วเอ๊ะมันก็มันก็ไม่รสชาติมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะทีนี้
อืม
บทความเนี้ยค่ะจะมาตอบ ตอบคำถามนี้
อืม
ว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่แล้ว
นะคะ
หลายคนก็ ผู้บริโภคอะเนาะประสบเหมือนกันหมดแหละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กล้าพูดเลยว่าต้องเคยเจอสิ่งที่เรียกว่า chocolate bloom
ช็อกโกแลตบลูมเหรอคะ
ใช่ค่ะ bloom bloom ที่แปลว่าบานเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
หลายคนบอกเอ๊ะมันบานยังไง
นั่นน่ะสิมันอ่า
<laughs> มันบานยังไง
อันนี้ช็อกโกแลตบลูมนี่คือเกิดจากอะไรคะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดคุณผู้อ่านท่านใดได้เห็นบทความนี้แล้วก็น่าจะจะทราบแล้วว่าจริงๆไอ้ช็อกโกแลต bloom เนี่ยก็คือก็คือการที่เราเห็นช็อกโกแลตเนี่ยมีจุดขาวๆอ่าที่เคยเห็นใช่ไหมคะ
อ่าที่ที่พี่หยุนบอกว่าพี่หยุนเอาช็อกโกแลตที่ละลายไปใส่ตู้เย็นแล้วออกมาทานอีกครั้งหนึ่งใช่ใช่ใช่มันจะมีเหมือนฝ้าฝ้าขาวๆอยู่บนผิวช็อกโกแลตค่ะมันจะไม่วาวๆเหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆแล้วทานเลย
ใช่ มีจุดขาวๆ อ่ามีจุดใช่ ซื้อมาใหม่ๆ อันนี้เราเรียกว่าช็อกโกแลต
ค่ะ
bloom นะคะ ซึ่งไอ้ bloom ตัวเนี้ยแปลว่าบาน แปลว่าเบ่งบาน ใช้กับดอกไม้หรือใช้กับเชื้อราหรือใช้กับเขาเรียกว่าบริเวณที่มีจุดจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตที่แบบมันมันเขาเรียกว่าบานๆขึ้นมามันโผล่ขึ้นมา แต่ว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่จุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตค่ะ ไอ้ช็อกโกแลต bloom ที่เราเห็นบนช็อกโกแลตที่เราซื้อมาทานเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสองอย่าง
ค่ะ
เนาะ อย่างแรกเขาเรียกว่า fat bloom ก็ตามชื่อเลยก็คือไขมัน และอีกอันนึงก็คือ sugar bloom หรือว่าน้ำตาลนั่นเองค่ะพี่หยุน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งพร้อมกันแล้วก็แบ่งเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับสภาพสิ่งสภาพแวดล้อมของสิ่งที่เราเก็บ อันดับแรกๆเดี๋ยวเรามาแยกให้ฟังกันแบบคร่าวๆง่ายๆก่อนเนาะในเรื่องของ fat bloom หรือว่าไขมันบานนั่นเองอ่ะ
นะ ค่ะ
ค่ะไขมันบานเนี่ยอันนี้จะพบน่าจะพบได้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าอ่าเป็นเมืองร้อนนิดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งช็อกโกแลตตัวนี้ค่ะ คือหลายคนคงทราบว่าช็อกโกแลตในช็อกโกแลตนี้มี cocoa butter
ค่ะ
เราพูดกันไปแล้วเนาะใน episode หนึ่งพูดถึงประโยชน์ของ cocoa butter กัน เพราะว่าเขามี cocoa butter แล้วก็ยังมีไขมันอย่างอื่นที่ผสม ซึ่งในแต่ละยี่ห้อในแต่ละแบบเขาจะมีส่วนประกอบของ cocoa butter แล้วก็ไขมันสัตว์ที่เติมหรือไขมันพืชที่เติมลงไปเนี่ยเพื่อให้เกิดการหล่อหลอมแล้วก็เกิดให้เขาเรียกว่าเกิดให้เกิดการคงรูปในอุณหภูมิปกติเนี่ยต่างสัดส่วนกันค่ะ
อืมส่วนประกอบไม่ไม่เหมือนกันของแต่ละยี่ห้อเนาะแต่ละชนิดค่ะ
ใช่ไม่เหมือน แต่ละยี่ห้อบางใช่ค่ะแต่ละบางบางยี่ห้อก็อาจจะใส่สัดส่วนหนึ่งต่อสองแล้วแต่แล้วแต่สูตรเขาอะเนาะแต่ว่าไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลต process หรือช็อกโกแลตที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีไขมันมากกว่าแค่ไขมันโกโก้มันจะมีไขมันพืชหรือไขมันสัตว์ผสมอยู่ด้วยซึ่งแน่นอนเมื่อมีไขมันหลายชนิดหลายแบบเขาเรียกว่า melting point หรือว่าจุดเดือดจุดหลอมละลายเนี่ยมันจะต่างกันอ่ะแน่นอนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอันที่สูงหน่อยอันที่ต่ำหน่อยอันที่ต่ำหน่อยก็แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าอุณหภูมิยังไม่ทันร้อนมากก็ละลาย
หลอมละลายอ่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วว่าอ่ะซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยการทำช็อกโกแลตเขาก็ต้องพยายาม ให้มีจุดหลอมที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ย
เพื่อให้คงรูปนานๆใช่ไหมคะค่ะ
ใช่คงรูปนานๆไม่ใช่แบบยี่สิบองศาก็เละแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาถึงมีช็อกโกแลตที่ละลายในมือไม่ละลายในมือถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะใช่แล้วไอ้ตัว cocoa butter เนี่ยมันละลายมันจุด melting point มันค่อนข้างต่ำค่ะก็คือหมายความว่าอุณหภูมิไม่ต้องสูงก็ละลายได้แล้ว แล้วมันก็แยกตัวออกมาเนี่ยแหละจุดนี้แหละที่ทำไมหลายอย่างหลายยี่ห้อเขาถึงผสมไขมันพืชไขมันสัตว์เพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันคงรูปมากขึ้นเพราะว่าโกโก้ไขมันโกโก้โดยธรรมชาติเนี่ยที่มีอยู่ในช็อกโกแลตเนี่ยมันค่อนข้างละลายว่าง่ายละลายไว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะเบี้ยวเหมือนที่พี่หยุนว่า <laughs> มันก็จะบิดก็จะเบี้ยวไม่คงรูปเอ๊ะ
ค่ะ อาจจะทำให้ดูไม่น่าทานเนาะค่ะ
ไม่น่าทานใช่และที่สำคัญก็คือเลอะ
ค่ะ
เคยใช่ไหมคะเอาไว้ในกระเป๋านานๆเลอะเต็มไปหมดละลายหมดเพราะฉะนั้นเมื่อมี
ค่ะ
cocoa butter อยู่ซึ่งจำเป็นเนาะพอเราใช้ผงโกโก้ถ้าเป็นผงโกโก้แท้เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วเมื่อถึงอุณหภูมิประมาณหนึ่งไอตัว cocoa butter ก็ละลายออกมาก่อนค่ะพูดง่ายๆมันก็แยกตัวออกมาก่อนจากไขมันพืชไขมันสัตว์
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าถ้าให้เดาพี่อยู่ระหว่างไขมันพืชกับไขมันสัตว์อันไหนจุดหลอมเหลวต่ำกว่ากันอันไหนสูงกว่ากัน
พืชค่ะ
ไขมัน
เดา เดาว่าพืช
เดาว่าพืชจะจะมีจุด
หลอมต่ำกว่า จุดหลอมละลายต่ำกว่า
จุดหลอมต่ำกว่าอ่ะเพราะว่าอะไรคะ
ค่ะ อืม มัน ไม่น่าจะผ่านกระบวนการอะไรมาเยอะ หรือว่า
อืม
มัน มันเป็นจากพืชอะ เราเข้าใจว่าจากพืชมันน่าจะ จะมีความเซนซิทิฟกว่า
อ่าใช่ใช่เราจะเห็นได้เลยว่าไขมันพืชก็คือพวกน้ำมันต่างๆเนี่ยเมื่ออยู่ในอุณหภูมิห้องคือเป็นของเหลวหมดเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไขมันสัตว์ก็อาจจะมีบ้างที่เป็นก้อนอ่าใช่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอุณหภูมิพวกนี้มันต่างกันทีนี้มันก็เลยพออุณหภูมิยิ่งในบ้านเราแล้วร้อนเนี่ยอะไรอะไรเอ่ย cocoa butter มันก็แยกตัวออกมาแยกตัวเป็นของเหลวใช่ไหมคะแล้วมันก็ยังอยู่บนแท่นช็อกโกแลตของเราอยู่
ค่ะ
แต่ว่าสักพักเมื่ออุณหภูมิต่ำลง
ค่ะ
ต่ำลงหน่อยมันก็เกิดการ solidify หรือเกิดการแข็งตัวนั่นเอง
ค่ะ กลับไปสู่สภาพที่เป็นของแข็ง
ใช่ซึ่งขาวๆอย่างที่พี่อยู่เห็นนั่นเอง
อย่างงี้ช็อกโกแลตมันก็จะละลายไหมคะ
เป็นลายๆใช่
สีน้ำตาลอ่อนๆ คือบางทีเรา
ใช่
เราเปิดช็อกโกแลตที่มันเคยละลายใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนเป็นฝ้า
มันก็จะเป็นริ้ว
อืมเป็นฝ้าๆเป็นขาวๆหน่อยอย่างที่พี่หยุนเห็นที่พี่หยุนบอกว่าพอละลายปุ๊บมันเสียทรงก็เลยเอาเข้าตู้เย็นซะหน่อยกับมันก็แข็งกันละมาแล้วแล้วก็เห็นว่ามันขึ้นฝ้า
ๆค่ะ ค่ะ
แสดงว่าถ้าเป็น process นี้แสดงว่าที่เราเห็นนั้นคือ fat bloom
อืมค่ะ
เพราะว่ามีเรื่องของอุณหภูมิเย็นเข้ามาผสม
อืมค่ะ
และที่สำคัญถ้าบอกว่าถ้าอยากแก้สิ่งนี้ง่ายมากแค่เอาช็อกโกแลตไปละลายแล้วก็เอาขึ้นรูปใหม่
อืมค่ะ
ไอ้ไขมันก็จะหายไป
ค่ะ
ก็จะไม่เห็นอีกเพราะมันโดนความร้อนแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเรามาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่หยุน
ค่ะ
นั่นก็คืออะไรเอ่ย
Sugar Bloom
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
นั่นก็คือตามชื่อนั่นคือน้ำตาลนั่นเองเนาะ
ก็คือเป็นการแยก แยก หมายถึงว่าตัวชั้นของน้ำตาลเนี่ยแยกออกมาจากช็อกโกแลตแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกค่ะถูกแต่ว่ามันแยกคนละเขาเรียกว่า
เหมือน
condition คือคือองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดมันต่างกันนั่นเอง
ค่ะ
ถามว่าอ่ะในบ้านเราเนี่ยที่พี่บอกพี่อยู่เมื่อกี้ว่าในบ้านเราเนี่ยส่วนมากอาจจะเจอทั้งสองอย่างควบคู่เข้าด้วยกันเนื่องจากว่ามี condition พิเศษบ้านเราเป็นเมือง
ร้อนมาก
ร้อนแถมที่สำคัญคือ
ชื้น
ใช่แล้วบ้านเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น tropical country ก็คือประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรก็คือมีมรสุม ความชื้นสัมผัสจะสูงมากเหนียวเนอะหนะเลยนี่ความชื้นสัมผัสยิ่งสูงยิ่งทำให้เราเหงื่อออกนะคะหลายคนสงสัยว่าต่างประเทศพอถึงหน้าร้อนแดดก็มีทำไมมันไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่เลย เพราะว่าความชื้นเขาน้อยค่ะ อ่ะแต่ว่ารังสีจากแดดยังอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ร้อนแล้วคุณก็ไปยืนตากแดดเป็นชั่วโมงไม่ได้นะคะก็ยังทำร้ายผิวอยู่นะต้องระวังผิวยังไหม้ได้แต่ว่า ประเทศไทยเนี่ยหรือว่าประเทศแถบเอเชียเนี่ยแถวที่เป็น tropic country เนี่ยจะมีความชื้นสัมผัสสูงก็คือมีทั้งความร้อนและความชื้นเดาได้เลยพูดถึงความร้อนและความชื้นถ้าเกิดว่าความร้อนอากาศเนี่ยมันทำให้เกิด fat bloom ความชื้นทำให้เกิด sugar bloom ค่ะพี่ยุน
อืมค่ะแล้วลักษณะของของช็อกโกแลตที่ ที่เกิดอ่าเหตุที่ที่เกิดปฏิกิริยาทำให้เกิด Sugar Bloom เนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไงคะพอเราเปิดแกะห่อช็อกโกแลตออกมานะคะ
พอแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นจุดขาวๆเป็นจุดๆใช
เอาจะเป็นวงวงดวงดวงๆแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวไขมันมันอาจจะเป็นริ้วๆเหมือนลายช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ
่ค่ะเป็นจุดๆใช่จะดูใช่ค่ะจะดูเหมือนเป็นฝ้าๆเออ
อาถ้า Sugar Bloom จะเป็นฝ้าๆผงๆนิดๆไหมคะ
เอ้ย ถ้า sugar bloom จะเป็นจะเป็นดอกเออเป็นจุดๆแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
fat bloom จะดูเหมือนเป็นฝ้าทั่วๆนะคะ
อ๋อค่ะ
ฝ้าขาวๆจางๆถ้าเป็นเป็นฝ้าฝ้าขาวๆจางๆริ้วๆอ่ะอย่างที่พี่หยุนบอกแต่ว่าถ้าเป็นจุดๆๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
sugar
อืมค่ะ
อย่างที่พี่หยุนบอกนั่นก็คือการที่น้ำตาลเนี่ยมันแยกออกมาจากตัวช็อกโกแลตนั่นเอง
อืม
ซึ่งแน่นอนตัวไหนที่มีน้ำปริมาณน้ำตาลสูงแล้วอยู่ในความชื้นสูงก็จะมี
ค่ะ
จุดเยอะหน่อย
ค่ะ
ไอ้กระบวนการที่ว่าเนี่ยนะคะมันก็คือจากหลายคนคงทราบว่า น้ำกับน้ำตาอ่าน้ำกับไขมันมันไม่ถูกกันถูกไหม
ค่ะ
อ่าน้ำน้ำกับไขมันไม่ถูกมันแยกชั้นกันอยู่แล้วและในช็อกโกแลตเนี่ยมันมีส่วนองค์ประกอบที่มีน้ำผสมอยู่จากน้ำตาล
แยกชั้นกัน
น้ำตาลเมื่อละลาย มันจะเป็นอะไรคะพี่หยุน สถานะของจากของแข็งกลายเป็นของเหลวใช่ไหมอืม
แบบเป็นเนาะ เป็นของเหลว
ซึ่งของเหลวแน่นอนว่าต้องมีน้ำเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำไอ้ตัวที่เมื่อ น้ำตาลมันละลายออกมาเนี่ยจากความร้อนเนาะจากความร้อนมันก็มีน้ำออกมาเป็น by product ด้วยทีนี้เมื่อมีน้ำออกมาเป็น by product มันก็ไหลออกมาข้างนอก พอไหลมาแน่นอนน้ำกับไขมันของช็อกโกแลตที่เราบอกไปเมื่อกี้มีทั้ง cocoa butter ไขมันพืชไขมันสัตว์มันแยกชั้นกันอยู่แล้ว มันก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกเหมือนหายใจเนี่ยแล้วความชื้นเนี่ยมันจะดึงมันจะดึงเอาอ่ะไอ้ตัวน้ำตาลมาข้างนอกค่ะ
อือฮึค่ะ
แล้วมันก็มาตกผลึกข้างนอก
อ๋อมันก็เลยเป็นจุดขาวๆ
ใช่แล้ว
อืม
ก็เลยเป็นจุดขาวๆที่นี้หลายเมื่อเมื่อกี้มีวิธีแก้ที่บอกพี่หยุนว่าเอ๊ะ
ค่ะ เอาไปหลอมใหม่
เออไอ้ fat bloom เนี่ยพอเอาไปหลอมใหม่ขึ้นขึ้นใหม่อ่ะมันก็ กลายมาเป็นช็อกโกแลตแท่งใหม่เลย
ค่ะ
ดูไม่มีไอตัวขาวๆแล้วแต่ว่าวิธีนี้ใช้กับเอ่อไอตัว
อืมค่ะ
sugar bloom ไม่ได้นะคะ อ่าเพราะว่ามันมันก็ยังมันจะแยกแยกกันออกมาเลยเป็นคริสตัลออกมาต่างหากพอไปไปไปต้มมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกลับเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราซื้อมาทานเองเนี่ย เรา เราไม่ต้องเอาไปหลอมใหม่อะไรก็ได้เพราะว่า
ไม่ต้องห่วงใช่
เอ่อ ในบทความเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ช็อกโกแลตที่ ที่เกิด อ่า ช็อกโกแลตบูม ก็คือไม่ว่าจะเกิดทั้ง sugar bloom แล้วก็ fat bloom เนี่ยไม่เป็นอันตรายในการบริโภค
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเขาเรียกว่าอาหารที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่า unperishable food perish แปลว่าหายไปหรือทำให้เสียหรือทำให้แย่นะคะก็คือมันเป็นอาหารที่ life shelf เนี่ยค่อนข้างนานก็คือมีอายุค่อนข้างนาน
ค่ะ
เหมือนเวลาเราถนอมอาหารด้วยการเชื่อมอ่าเก่งมาก
เชื่อม ค่ะ
เชื่อมการเชื่อมการอบหวานการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทานการทำเป็นแยมอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเอ่ยแบคทีเรียจะไม่โต
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือ condition คือคือแบคทีเรียไม่สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นกรดมากเกินไปเค็มมากเกินไปหรือหวานมากเกินไปเพราะว่ามันไม่เหมาะสมแก่การมีชีวิตอยู่นั่นเองก็ไม่ไม่ค่อยมีหนึ่งที่สำคัญคือไม่ค่อยมีน้ำด้วยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถึงเกิดช็อกโกแลตบูมไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ยังปลอดภัยสำหรับการทานได้เพียงแต่ว่าอาจจะดูไม่น่าทาน
อ๋อค่ะ อาค่ะ ใช่ค่ะรสชาติอาจจะรสชาติกับเนื้อสัมผัสอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ
แล้วก็ เปลี่ยนหน่อย
แต่ว่าถ้าหากว่าใครให้ช็อกโกแลตมา
ใช่
หรือเราไปเปิดตู้เย็นว่า อุ๊ย เห็นช็อกโกแลตอยู่ เปิดขึ้นมา
ใช่ใช่
เฮ้ย ทำไมมีฝ้าขาวๆ เป็นราหรือเปล่า
ใช่แล้ว
หรือเสียหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ
ไม่เป็นแน่นอนนะเพียง
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น
เป็นช็อกโกแลตบูมหรือ sugar bloom นั่นเอง
ช็อกโกแลตบลูม ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีวิธีใช่ไหมคะพี่หยุนมีวิธีป้องกันการเกิดถ้าใครบอกว่าเออเราซื้อมาแล้วเราอยากจะเอาไปให้คนอื่นแต่ว่าถ้าคนอื่นไปเปิดแล้วเห็นนี้เขาอาจจะตกใจก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าซื้อมาแล้วยังไม่ได้ให้มีวิธีการเก็บรักษาใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะเขาบอกว่าการเก็บช็อกโกแลตนะคะ ควรเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คืออยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ไม่เก็บในที่ชื้นนะคะ เมื่อนำออกจากตู้เย็นก็ไม่ควรวางจนเกิดความชื้นบนช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นคือเหมือนกับว่าถ้าเอาออกมาแล้วเราก็อาจจะควรจะทานเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเห็นว่า
ใช่
อุ๊ย ไอ้กระดาษที่ห่อเนี่ยมันเริ่มจะเปียกๆแล้วแบบนั้นนะคะ เนาะมันอาจจะไม่ดีค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่สอง เขาเรียกว่าการ tempering ช็อกโกแลตค่ะ ซึ่งเป็นการ เป็นขั้นตอนในการทำช็อกโกแลตโดยควบคุม ควบคุมอุณหภูมิการละลายนะคะ แล้วก็การเย็นตัวของช็อกโกแลต เพื่อที่จะทำให้เกิดโครงสร้างผลึกไขมันเรียงตัวแข็งแรงนะคะ ทนต่อการเปลี่ยนอุณหภูมิ ทำให้ช็อกโกแลตที่มีเนื้อสัมผัสดีนะคะ เงาสวยแล้วก็ไม่เป็นฝ้าขาวๆ อันนี้คือไอ้วิธีที่สองเนี่ย คือเราทำไม่ได้ มันเป็นกระบวนการตั้งแต่การผลิตช็อกโกแลตเลยนะคะ
ใช่ตั้งแต่การผลิตแล้ว
เพื่อ เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดปัญหาการการเกิดช็อกโกแลตบลูมนะคะเขาก็เลยจะมีกรรมวิธีในลักษณะนั้นค่ะ
ใช่ เพราะว่าความชื้นเนี่ยมันมันอยู่ได้ทั่วไปแม้กระทั่งขั้นตอนวิธีการผลิตแล้วก็โดยเฉพาะวิธีการห่อการบรรจุภัณฑ์นั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วก็สามคือการปรับส่วนผสมของช็อกโกแลตนะคะก็คือลดส่วนผสมของ น้ำมันอื่นนะคะในสูตรช็อกโกแลตที่มีผลต่อโครงสร้างผลึกไขมันในช็อกโกแลตแล้วก็ทำให้ช็อกโกแลตมีเนื้อสัมผัสนุ่มด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือเป็นสาระดีๆเกี่ยวกับช็อกโกแลตที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะเห็นช็อกโกแลตขาวๆไม่ต้องตกใจนะคะสามารถรับประทานได้ตามปกติค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงเร็วมากเลยค่ะน้องกิ๊ก
อืม
กำลังคุยเพลินเลยนะคะค่ะก็
นั่นน่ะสิ
ขออนุญาตฝากผู้ฟังนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะคะได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไซแพลเน็ต ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ Spotify Google Podcast Teach and Talk สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสองคนต้องขอลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน S C E The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.